ดูกันต่อครับบอลอยู่ที่ Brooklyn ครับในเซตนี้ครับ Brooklyn ลุยขึ้นมา floater ขวาเรียบร้อยครับ หยอดลงไปสองคะแนนครับ Brooklyn ไปแล้วพร้อมมาแก้ให้แล้วโดน steal ไปพร้อมเปิดยาวๆ Brooklyn หลุดเดียวขึ้นวางสองคะแนนครับ Brooklyn กลับมานักลูกนี้ติดปากห่วงครับ บอลเป็นของคีนคีนจ่ายให้บุ๊กครับบุ๊กทะลุมาจ่ายให้บิ๊กบอสครับเรียบร้อยครับ จ่ายสวยมากครับแล้วคนจบก็ยอดเยี่ยมครับแลกกันคนละหมัดครับเกมนี้บอลอยู่ที่ Brooklyn Brooklyn ระยะกลางว่างๆอย่างนี้ bang bang ครับ สามแต้มไวครับ Brooklyn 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 จ่ายยาวๆให้บิ๊กบอสบิ๊กบอสขอวัดเชอร์แมนหน่อยกลับมาที่ Brooklyn Brooklyn ข้ามเข้าขวาแล้ววางเรียบร้อยครับ Brooklyn เก็บไป บอลขึ้นมาเลนเปิดแล้วบุ๊กยิงไกลตรงนี้ bang bang ถูกส่งเข้ามาบอลอยู่ที่ Brooklyn Brooklyn ขอแล้วยิงไกลเลยครับ bang bang ครับ โอ้วันนี้ทำอะไรก็ดีครับ Brooklyn ครับโต้นี้มีช่วงเวลาที่ run ครับ ไหนครับ Brooklyn จ่ายตัดไหมลีโอลีโอ fake หนึ่งทีคืนมา Brooklyn Brooklyn สามแต้มเลยครับ Brooklyn โอ้เกมนี้เป็นเกมที่ Brooklyn ได้แต้มเยอะเลยครับขีนลุมสองแล้วแกะมาได้แล้วบุ๊กกระชากผ่านเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง Euro step หล่อครับ Brooklyn ครับ โอ้โห ให้มาที่ Brooklyn Brooklyn ควบมาแล้ว Brooklyn แหวกมาขึ้นวางได้ฟาวล์ ลูกที่สองยอดเยี่ยมครับ Brooklyn ครับ บอลอยู่ที่ Brooklyn ขึ้นมาแล้ว and one ครับ Brooklyn เกมนี้น่าจะตั้งแต่ดู ไอ บี แอล มาสามฤดูกาลเนี่ยจะเป็นเกมที่เป็น Career High ของ Brooklyn นะ แล้วดูลูกโทษแถมครับ